ซึ่งช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการประชุมในระดับของเจ้าหน้าที่อาวุโส แต่ผู้นำชาติต่างๆ เริ่มทยอยเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ใช้โอกาสนี้ในการหารือทวิภาคีกับรัฐบาลไทยด้วย นายกรัฐมนตรีวันนี้เปิดทำเนียบรัฐบาล เพื่อหารือทวิภาคีระหว่างไทยกับเวียดนามค่ะ ก่อนที่จะลงนามแสดงเจตนารมณ์ความร่วมมือตามกรอบทวิภาคี รวมถึงพหุภาคีด้วย โดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ ติดตามจากคุณอัชราโพสีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล คุณอัชราคะ
ค่ะคุณจิราชาตาคะรัฐบาลจัดพิธีสวนสนามตรวจแถวกองทหารเกียรติยศนะคะให้กับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ สังคมนิยมเวียดนามนะคะที่เดินทางมาถึงไทยวันนี้ค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ซึ่งในขณะนี้เองนะคะได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะในฐานะแขกของรัฐบาล แล้วก็ในฐานะที่เยือนไทยอย่างเป็นทางการด้วยนะคะและตามกำหนดการนายเหวียนซวนฟุกนะคะประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะคะจะเข้าหารือข้อราชการแบบเต็มคณะร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในเวลา 16:15 น.นะคะและจะหารือทวิภาคี ไทย-เวียดนามและเป็นสักขีพยานพิธีแลกเปลี่ยนความตกลงบันทึกความเข้าใจในการแถลงข่าวร่วมกันด้วยค่ะทั้งนี้นะคะสาระสำคัญของร่างแถลงการร่วมนะคะจะเป็นหนึ่งในเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญของการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีสังคมนิยมเวียดนามค่ะทั้งในส่วนของกิจกรรมทางการร่วมกับนายกรัฐมนตรีและกิจกรรมการหารือทวิภาคีระหว่าง ไทย-เวียดนามอื่นๆในห้วงของการเยือนนะคะรวมถึงแสดงเจตนารมณ์ความร่วมมือในกรอบทวิภาคีและพหุภาคีที่ผู้นำทั้งสองประเทศจะผลักดันในระยะต่อไปค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะในการประชุมคณะกรรมการร่วมทางการค้า ไทย-เวียดนามครั้งที่ 4 นะคะซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพได้รับทราบมูลค่าการค้าระหว่างไทยกับเวียดนามปี 2564 นะคะมีมูลค่าประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะและตั้งเป้าปี 2568 เพิ่มมูลค่าการค้า 2 ฝ่ายเป็น 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะและคิดเป็นเงินไทยประมาณ 845,000 ล้านบาทด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกำหนดการของนายกรัฐมนตรีจะมีเพียงแค่ต้อนรับคณะของเวียดนามนะคะและในวันพรุ่งนี้ค่ะในช่วงเที่ยงนะคะจะมีการต้อนรับประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะและในช่วงบ่ายก็จะต้อนรับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นรวมไปถึงแคนาดาในช่วงเย็นด้วยค่ะคุณจิรชตาคะ
ค่ะขอบคุณคุณอัชราค่ะไฮไลท์จริงๆของการหารือเอเปกนั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนนะคะ